สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ แบ่งไม้หายากอีกหนึ่งตัวนะคะ นั่นก็คือกำแพงเยเมนนะคะกำแพงเยเมน ลักษณะจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมค่ะ ต้นนี้นะคะเขาจะเป็นแผ่ๆนะคะ กิ่งเขาจะเป็นแผ่ๆเป็นแผ่ๆแบบนี้นะคะ ดอกเขาจะดกนะคะ ดอกเขาจะดก จะเป็นแผ่แบบนี้เลย ดอกค่อนข้างที่จะดกมากเลยนะคะ สีนะคะ สีจะเป็นสีแดง กำแพงเยเมนนะคะ กำแพงเยเมนเวียดนาม อันนี้จะเป็นดอกสีแดง ใบจะสีแดงนะคะ ใบจะสีแดง ดอกจะสีแดง ขอบใบจะติดสีดำเล็กน้อยนะคะ สีแดงนะคะ สีแดงสดมาก สีแดงชั้นเดียวนะคะต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นไม้สองเสาสวยๆนะคะ พร้อมกับ แทงกิ่งออกมาอีกนะคะ กิ่งนี้จะได้มาถึง3กิ่งนะคะ เสานี้ได้มาที่3กิ่งแล้วก็เสานี้ก็จะได้มาที่2กิ่งนะคะ สวยๆเลย กำแพงเยเมนเวียดนาม ฟอร์มต้นนะคะ ฟอร์มต้นเหมือนขาไขว้เลยนะคะ สวยๆเลย ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เปิดอยู่ที่220 บาทนะคะ220 บาท กำแพงเยเมน แตกกิ่งออกมาอีกนะคะ แตกกิ่งออกมาอีก และต้นที่2นะคะ ต้นที่2ในส่วนของต้นที่2นะคะ จะเป็นม่วงไต้หวันนะคะ สีม่วงๆเลยอันนี้ก็จะใบน้อยหน่อยนะคะ อันนี้ก็ ดูแลน้องไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ดอกกำลังมานะคะ ใบมาดอกมานะคะ ใบมาดอกมา อันนี้ก็ดอกแทงขึ้นตามต้นนะคะ อันนี้ถ้าดอกหมดนะคะ สามารถตัดกิ่ง ตัดได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะแทงขึ้นมาตามกิ่งแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะแทงขึ้น ในส่วนของต้นนี้นะคะ ต้นนี้ กิ่งเขานะคะ กิ่งเขาจะใหญ่มาก กิ่งสมบูรณ์นะคะ กิ่งใหญ่สมบูรณ์ดี กิ่งใหญ่สมบูรณ์ดี ใครจะนำไปนั่งแท่นนะคะ ก็ได้นะคะ เป็นสีม่วงสวยๆเลย ม่วงไต้หวันนะคะ ม่วงไต้หวันเป็น ติดออกแดงเล็กน้อยนะคะ แต่ลำต้นอาจจะเล็กไปหน่อย แต่ว่ากิ่งเขานะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะคะ ต้นนี้เปิดอยู่ที่150 บาทนะคะ กับม่วงไต้หวัน เหมาะสำหรับใครที่จะไปนั่งแท่นนะคะ หรือว่าจะไปตัดทดต่อนะคะ ไปตัดทดนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้แตกเป็นฟอร์มพุ่มนะคะ ตัดต่ำก็จะเป็น พุ่มต่ำนะคะ ตัดสูงก็จะเป็นพุ่มสูงเลย150 บาทนะคะ ถ้าสนใจต้นไหนนะคะ สามารถโทรหานุชได้ค่ะ 0644787995 นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็ว สำหรับ EP นี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ